สวัสดีค่ะพบกับช่อง KidsMiw TV อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมูจะพามา จะพามาดูวิธีการต้มไข่ไม่ให้แตกก็ปอกง่ายมากเลยค่ะ
ต้มไข่ครับผม ต้มไข่เป็ดครับ หรือไข่ไก่ไข่หยังก็ได้นะครับ ไข่นกกระทาได้เนาะครับเนาะ ว่าต้มจั่งใดไข่จั่งสิบ่แตกเนาะครับ เราเฮ็ดจั่งใดมันสิปอกง่ายครับ ก่อนต้มครับเราก็ใส่ใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับ นี่ครับ ใส่เกลือไปจักหน่อยเนาะครับเนาะ ใส่เกลือไปจักหน่อย เพื่อบ่ให้ไข่มันแตกนะครับ อยู่ในหม้อนะครับ เดี๋ยวเราเราคนน้ำเกลือให้เข้ากันจักหน่อยนะครับผม นี่ครับ ใส่เกลือลงไปแล้วครับ ไข่ต้มไม่ได้เราต้มแล้วไข่ก็สิบ่แตกครับผม หวดหนึ่งข้าวเหนียวครับผม เนี่ยครับ ก่อนหนึ่งข้าวเหนียวเราก็มามามันไว้ก่อนนะครับ เอาข้าวสารข้าวเหนียวเรามาแช่น้ำไว้ก่อนครับ จักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็ได้ครับ แช่เพื่อให้มันอ่อนครับ อ่อนแล้วเราก็มาใส่หวด ใส่หม้อหนึ่งเด้อครับเด้อ สำคัญตรงมีหม้อหนึ่งครับ เอากระบองมาคนในหวดเนี่ยครับ คนเอาก็ได้ครับหรือ สิซิกลิกหวดซิกลิกแปลว่า ซิดเข่าขึ้นนะครับผม <laughs> ซิดเข่าขึ้นกลับลงมาอีกข้างหนึ่งงุ้มลงไปนะครับผม นี่ครับผมนี่คือการซิกลิกครับซิกลิกกลับข้าวเหนียวเอาด้านหน้าลงไปให้อยู่ก้นหวดนะครับเนาะ ขั้นตอนการนึ่งข้าวเหนียวครับผมเอาสินึ่งกินครับ ไข่ต้มในหม้อนี่แหละครับมันนี้ครับนี่ นี่ครับ ครับเวลาต้มไข่เขาให้เขาใส่ไฟวงกลางเนาะครับเนาะเพื่อความประหยัดแก๊สครับผม นะครับตอนนี้เขาต้มไข่แม่ระยะหนึงแล้วครับ กำลังจะสุกแล้วครับผมเดี๋ยวเขาให้ เขาบอกกินยางหมกตุ่มเนาะครับเขาจะกินกับข้าวเหนียวครับผมเขาให้สุก เต็มฟองเลยครับผม ไข่ขาวไข่แดงให้สุกเต็มฟองเลยเนาะครับเนาะ ประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับผมต้มไข่สุกนี่ครับเขาได้น้ำร้อนออกแล้วเขาก็เอามาใส่น้ำเย็นครับผมมัน ใส่น้ำเย็นครับ ใส่น้ำเย็นครับเพื่อให้ไข่ปอกง่ายครับแต่ว่า เขากระเทาะให้มันแตกจังซี่เนาะครับ นี่ครับ กระเทาะทุกฟองเลยนะครับ สาเหตุที่เราทุบไข่ให้มันแตกเพราะว่าน้ำมันก็สิ ซึมเข้าไปเนาะครับมันมันสิมีหนังไข่ครับผมมันสิมีหนังไข่อยู่เนาะครับเนาะ มันสิมีหนังไข่ ไว้อีกชั้นหนึ่งครับ นี่ครับผมมีหนังไข่เนาะครับนี่หนังไข่ครับผม หนังไข่ครับตอนนี้ พอถ้าเราทุบใส่น้ำแล้วเดี๋ยวเราเบิ่งว่ามันสิ ปอกง่ายบ่เนาะครับ ปอกง่ายเพื่อ ใส่จานนี่ครับผม ว่าปอกง่ายน้ำมันเข้าไปเนาะครับน้ำเข้าไปเฮ็ดให้เราปอกไข่ง่ายนะครับบัดนี้ นี่ครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับ แกะมากครับผม ไข่สิบ่ติดสิบ่ติดเปลือกเลยนะครับ นี่ครับ ไข่สิบ่ติดเปลือกเลยครับ สุดท้ายครับผม บ่กี่นาทีเราปอกแล้วครับ ไข่ทุกอย่างครับผมสามารถ ต้มแบบนี้ได้เนาะครับ ต้มแล้วเดี๋ยวเราก็กินกับข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวร้อนๆครับผม นี่เป็นเมนูต้มไข่นะครับ นี่เราจะกินกับซอสญี่ปุ่นก็ได้ครับ ใส่ซอสแม็กกี้ก็ได้เนาะครับแซ่บๆครับผม ไข่ต้มมาหั่นนะครับ เดี๋ยวเรากินกับข้าวเหนียวครับผม นี่เดี๋ยวเรากินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้มาหั่นแล้วครับ เราก็เทซอสใส่ถ้วยก่อนนะครับโอ้หลายครับผม ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะครับซอส อาหารง่ายๆกินง่ายๆเหมือนบ้านพื้นๆเนาะครับเนาะเราก็ เอาไข่ไก่เนาะครับ ครับผมบีลงไปจังซี่โลดครับ บีลงไปเนาะครับเนาะ ใส่ถ้วยจังซี่ครับ นี่ครับเขาจิ้มซอสแล้วเขากินจังซี่ก็ได้ครับผม โอ้แซ่บครับแซ่บอีหลีครับ อันนี้ข้าวเหนียวเดี๋ยวข้าวหนึ่งครับหนึ่งสุกแล้ว นี่ครับ อืม สุดยอดครับผม ไข่ต้มครับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว ซอสซอสแม็กกี้ก็ได้ครับ กินกับไข่ครับผม เพื่อสุขภาพ แม่ได้ถั่วแซ่บแซ่บเขาก็จะให้มันเหลือนะครับเด้อ นี่ครับ อย่างเหลือครับผม อืม สุดยอดครับผมจบคลิปหน้าเขามาเบิ่งใหม่นะครับว่าเขา เมนูอหย่างครับ คลิปหน้ามาเบิ่งว่าเขาเนี่ยก็เขาอหย่างกันสิดี เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเสีย ติดข้อพี่น้อง คลิปหน้าเขาเบิ่งใหม่ครับมันสิแซ่บจังไดเนาะครับเขาสิเฮ็ดกับข้าวอหย่างครับผมแต่ว่า ผมสิแถม
พ่อมันสิเบิดไม่รู้
กินแล้วเพลินใช่ไหมเฮ้ยกินแล้วเพลินเยอะ
ไข่มันหมดเออ พอเลย
เฮ้ย
มันพี่น้อง มันบ่ค่อยหวงไว้ครับผม <laughs> ย่านมันเบิดแซ่บครับผมต้มไข่ต้มแซ่บอีหลีครับผม
<laughs> จะหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืม
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่อง KidsMiw TV ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเป็นไงคะวิธีการต้มไข่วันนี้แล้วก็ อร่อยมากๆเลยนะคะไข่ของวันนี้โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ช่อง KidsMiw TV ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดสับตะไคร้ ใต้ล่างนี้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ช่อง KidsMiw TV ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ